หลับตาเสียบได้ก็ใส่ไว้จังเสียบนี่ยังนี่พี่หนวดเจ้าเฮ็ดหยังผัด
ผัดหมี่
ผัดเนี่ยน้ำมันบ่นี่หยังมัน
ผัดหมี่โคราชครับ
ผัดหมี่โคราชโอ้มัน โคราชเองนี่เองจริงๆนี่บ่แม่นว่าโคราชปลอมนะ เชฟกับโคราชนะ จัดมาจากโคราชเลยนะเอาแบบครบเลย เชฟกับคนโคราชครับ
ฝากพี่ยุทธซื้อมาให้แล้ว
โอ้ ยังน้ำมันหอยนางรม ซอสน้ำมันหอยจ้า ตะกี้ใส่ชูรสลงไปแล้วก็ซอสหอยแล้วก็
ตามด้วยซีอิ๊วดำครับ
ใส่ซีอิ๊วดำเรา
ซีอิ๊วดำ
นี่ สูตรประจำตระกูลนี่อยู่วะเนี่ย บ่สูตร YouTube
สูตรประจำตระกูล น้ำปลาครับ
น้ำปลาครับนี่ หอยไปทีละสเต็ป
หมดแล้ว
ไม่ต้องใส่อะไรมันบ่ ใส่อะไรมันบ่น่ะ
ซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วดำบ่
ซีอิ๊วดำซีอิ๊วขาวมีบ่
ไม่เอาไม่เป็นไรไม่ต้องใช้
ไม่ต้องใช้เอาเท่าที่มีเนาะ
ไข่
ไข่
ปกติเขาใส่ไข่
เย่ผมว่าใส่ไข่น้ำมาเนี่ย
ตั้มไม่ใส่
หลังจากปรุงนี่เรียบร้อยไข่ลงไป มนุษย์
มนุษย์ไปยังมนุษย์
คน
นี่เล่นทุกคลิปเอามันบ่ให้เอาบ่ดังก็ให้มันหูไปละเอา
มาอยู่นี่ละมุกก็เก่าละคลิปได้คลิปนั้น
มนุษย์
มนุษย์
อิหยัง
คน
จากแนวไหน
จักเล่นเบา
เอา
ผัดหมี่ใส่ไข่บ่เคยใส่ทีดิ
เล่นเอง
บ่ว่ามัน
จงเอง
มันก็อันนี้ได้ล่ะ มันก็ข้นๆแบบ หอมๆเนาะ โอ้มีหอดมันพริกเผาเลยเนาะ
พอได้มียำเหมือนกันเขาทอดบ่
ฮะ
พริกทอดบ่เรา
อย่างนั้นมั้ง
อ้าว
ใส่เส้น
เส้นครับท่าน ใส่เส้นลงไป นี่
มนุษย์
เฮ้ยเอาละ
อิหยัง
มนุษย์
คน
เออเล่นหลายๆรถ เล่นหลายๆรถ
เย็นด้วยมัน วิธีจดจำเลยบ่คนๆนครบาลนี่มันเขาน้ำเขาเนื้อ
นี่แหละเอกลักษณ์ของ
เอกลักษณ์บาลนี่ มีโคราชครับเพิ่นบอกว่าผัดมีโคราช สูตรโคราชจริงๆนะครับ
ซีอิ๊ว
ให้มันแห้งเลยแบบ
ซีอิ๊วดำมันคือบ่เด่นให้มันแห้งเลย
ทำนี่เดี๋ยวมันก็ลงมาหมด
ใส่อุตส่าห์ใส่ซีอิ๊วดำ
เพิ่นว่ารอมันแห้งก่อนเนาะ เฮาจังมารอเบิ่งตอนมันแห้งหมดละ ก็สิใส่ไอ้ถั่วลงไป ถั่วมันหั่นไว้ ก็จังมารอ ขั้นตอนต่อไปครับ พี่น้องเพิ่นใส่ถั่วลงไปได้นี่ แห้งแล้วบานว่าซั่น นี่ โอ้แป๊บเดียวเนาะแห้งไว
เดี๋ยวมันแห้งกว่านี้อีก
บ่อาจจะเอาแห้งกว่านี้เพิ่นว่า
บ่มันจะแห้งกว่านี้อีกอยู่
บ่
บ่ทันอืดดี
บ่ทันอืดดีเนาะ
โอเคขายได้
ขายได้นี่นี่ครับมีโคราช ลองไปหาผู้ใดบ่มีอาชีพบ่มีหยังก็ ไปหาเฮ็ดลองเบิ่ง
มีต้นหอมเลย
บ่บอกซื้อมาเนาะ อ่ะอันนี้ก็ถ่ายเป็น คร่าวๆเป็นแนวทางกระตุ้นต่อมอยากบ่แม่นไทยอวดไทยอ้างครับ พออยากก็หาให้กินครับ บ่มี พออยากก็หาให้กินเนาะครับเนาะไทยเด่นไทยมันม่วนไทย สนุกสนานกินกันในทีมงานซื่อๆครับเก็บสตอรี่ไว้เพื่อความทรงจำ
ยึดทำแบบนั้นเลยใจซ้ำยำดึก
ใจซ้ำยำดึกเลยเหรอ จะมีหยังก็ลงให้เบิ่งทุกมื้อนะครับเพราะถ่ายเก็บเป็นสตอรี่ไว้ถ้าผู้ใดสนใจก็ เบิ่งก็กดไลค์กดแชร์ให้นำแหน่ เผื่อมันฟุกคือเขาเนาะเขาคือเฮ็ดแล้วเขาคือว่าได้เงินได้ทองมันดังนะแต่ก็บ่ได้หวังหรอกแต่คันมันได้ก็ดีตัวเนาะ พอได้เป็น ทุนไปซื้อเมนูมาเฮ็ดมันม่วนอาจจะเฮ็ดดีกว่านี้ก็ได้ อ่ะ โอเคครับแค่นี้นะครับผมเดี๋ยวกินเพียบัดที่นี้โอ้ย
ลูกโดดเรามีวะ
ลูกโดดบ่มีแล้ว บ่เอาพริกแห้ง กับแกล้มนะครับบ่แม่นกับข้าว <laughs> ลงใจ
ถูกใจต้องมี
ลงใจนี่แหละกับแกล้มนะครับบ่แม่นกับข้าวอ่ะโอเคครับพี่น้องแล้วกินเพื่อครับผม